ท่านผู้ชมเคยประสบปัญหานี้ไหมครับ อยากได้หูฟัง gaming ดีๆ สักอันหนึ่งแต่ราคามันแสนแพงซะเหลือเกิน วันนี้ผมมีตัวช่วยครับผม และตัวช่วยของเรานั่นก็คือ
และนี่ไงครับตัวช่วยที่ผมพูดถึงกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในช่วง Beam Review และ Beam Review ในวันนี้นะครับได้รับสินค้าจากทาง Signo มาถึง 2 ชิ้นกันเลยทีเดียว นั่นก็คือ HP 824 Pikker Series กับ HS 800 Pikker Series นะครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูสเปคของเจ้าหูฟังตัวนี้กันเลยนะครับว่ามันจะแจ่มจันตะวันแดงสักแค่ไหน ไปดูเลย โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูสเปคภายในนะครับ เราก็ต้องมาแกะกล่องมันก่อนใช่ไหมครับและนี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาของกล่องของเจ้าตัว HP 824 นะครับ Pikker Series งั้นเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะแกะนะครับ เราต้องแกะเทปด้านข้างออกก่อน ซึ่งผมขออนุญาตตัดทิ้งเลยแล้วกัน เดี๋ยวเป็นเทปกลมๆนะครับติดอยู่ด้านล่างกับด้านบนนะแล้วก็แค่ตัดออก แล้วก็ค่อยๆดึงสินค้ามาครับผม พอเราดึงออกมานะครับ เราก็จะเจอกล่องที่มีโลโก้ Signo อยู่ด้านบนครับ แล้วก็เปิดกล่อง ฟืบ และเราก็จะพบกับเจ้าตัวหูฟัง HP 824 ตัวนี้นี่เอง ซึ่งนะครับในกล่องก็จะมีใบประกันนะครับ กับสติกเกอร์ที่ท่านจะเอาไปแปะอะไรก็ได้นะครับ ส่วนใบประกันสินค้านี่ก็รักษาไว้ดีๆนะครับ อย่าให้หายครับผม นี่ตามนี้ครับ เราก็จะวางไว้ในกล่องเหมือนเดิมนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวหูฟังกันเลยดีกว่า เราจะลืมแกะกล่องเจ้าตัวนี้ไปได้อย่างไรกัน ที่ตั้งหูฟังนะครับ งั้นเรามาแกะกันเลย เปิดฝากล่องด้านบนนะครับผม และข้างในก็จะมีชิ้นส่วนนะครับ อยู่2ชิ้นส่วนนะครับ ฟืบ เดี๋ยวผมเอากล่องเก็บก่อนละกัน โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรานะครับ มาประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ข้างในก็จะมีชิ้นส่วนอยู่ทั้งหมด2ชิ้นส่วนนะครับ ปึ๊บ ถ้าเรามาประกอบนะครับ เข้าด้วยกัน การนะครับเขาจะมีรูให้ใส่นะครับ แล้วก็หยอดให้มันตรง นะครับ หยอด ค่อยๆหยอดนะครับ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะล็อก ไว้ด้านล่างนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าแกะได้หรือเปล่า อาจจะแกะได้ แต่อาจจะยากพอสมควรนะครับ เราจะได้ที่ตั้งหูฟังมาแล้ว เย่สักที
และเสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับผมเป็นเสียงจากไมค์ของเจ้าตัว HP 824 นี้นะครับ ซึ่ง คุณภาพเสียงนี้ก็ดีใช้ได้เลยนะครับผม สามารถเอาไปเล่นเกมกับเพื่อนเอาไป stream เกมได้เลยตามสบายนะครับ คุณภาพเสียงดีมากนะครับผมเอาไปร้องเพลงยังได้เลยมั้งเนี่ย <laughs> นะครับ ก็ นะครับใส่สบายนะครับหูฟัง งั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับ driver ของหูฟังตัวนี้กันเลยนะครับว่า มีอะไรให้ปรับแต่งบ้างนะครับเราไปดูกันเลย โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับตัว driver นะครับของทางหูฟัง HP นะครับ824นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกนะครับมาที่ หูฟังกันก่อนนะครับเราก็สามารถปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเสียงของ Windows นะครับสังเกตมุมขวาล่างนะครับแถบ Windows ของผมก็จะ ขึ้นลงตามนะครับก็คือปรับตรง Windows ก็ได้หรือเข้ามาปรับในนี้ก็ได้ และสำหรับใครนะครับที่มีปัญหา เสียงใช้ไปนานๆแล้วเสียงไม่เท่ากันข้างขวาดังกว่าข้างซ้ายเราสามารถ กดปลดล็อกและปรับแต่งได้ตามสบายนะครับ โอเคงั้นเราไปดูหัวข้อที่2เลยนะครับอัตราตัวอย่าง นะครับแนะนำให้ปรับเป็น48นะครับยิ่งเยอะยิ่งดีครับ ต่อมาครับตัวปรับแต่งเสียงนะครับเราสามารถปรับแต่งได้ตามสบายเลยว่าเราจะเอายังไง นะครับกับเสียงนะครับเดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังนะครับและลองปรับให้ดูนะครับ จะได้รู้ว่ามันต่างยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยครับผม
โอเคครับ นั่นก็เป็นนะครับเสียงต่างๆนะครับ ที่สามารถปรับได้และท่านสามารถ ปรับเองได้ตามใจชอบนะครับ อย่างเราเล่นเกมอย่างเงี้ย เราอยากได้ยินเสียงเท้าชัดๆ เราก็อาจจะเร่งอะไรหรือปรับแต่งยังไงก็ได้ครับ แล้วแต่ท่านเลย นะครับ ต่อมานะครับเป็นเอฟเฟกต์นะครับ สภาพแวดล้อม เรียกว่าเรา นะครับอยากสัมผัสประสบการณ์แบบไหนนะครับ ในการ ฟังเสียงนะครับงั้น ก็จะมีนะครับทั้ง หอแสดงคอนเสิร์ตนะครับ น้ำบาดาล <laughs> ห้องน้ำนะครับโรคจิต นะครับ แล้วก็สามารถเลือกขนาดความกว้างได้นะครับงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่าว่าเสียงแต่ละเสียงเนี่ยจะเป็นยังไงครับ โอเคครับผมไปดูกันเลย และนั่นแหละครับ เสียงที่สามารถปรับแต่งได้ทั้งหมดนะครับ ใน โหมดสภาพแวดล้อมนะครับ มีอีกเยอะมากมายที่ผมเปิดให้ได้ไม่หมดครับ สามารถ ซื้อแล้วก็ไปลองใช้กันเองได้เลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะ แต่บางอันก็ <laughs> แสบหูสมควรนะครับผม โอเค อันนี้เราไปดูโหมดต่อไปกันเลยดีกว่าครับ 7.1 นะครับ เรียกว่าซื้อหูฟัง 7.1 มาต้องเปิดโหมดนี้นะครับ เราสามารถปรับระยะได้นะครับ ว่าจะให้เสียงเป็นยังไงนะครับ ปรับ หรือว่ายังไงนะครับ เซตค่าเดิมครับ หรือว่าเราจะ สร้างให้ไกลออกนะครับ หรือว่าได้ยินชัดๆนะครับ เร่งเสียง จ่อแทบจะจ่อหน้าอยู่แล้ว นะครับ ค่า default ของเขาน่าจะอยู่ที่ประมาณ -4 มั้ง นะครับ น่าจะใช่ โอเค โหมดต่อมานะครับ เป็น Extra นะครับ Sing FX ถ้าไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนคีย์นะครับ ก็เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับว่าเสียงจากโหมดนี้นะครับ มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Surround Max นะครับผม ซึ่งเท่าที่ผมเข้าใจนะครับ และเคยลองใช้ดูนะครับ มันเหมือนกับการทำให้เสียงมันดังขึ้นนะครับ ซึ่งแบบว่าใส่ดูหนังนี่คือแบบ ฟินมากนะครับ ซึ่ง ผมพยายามหาเสียงเพลงที่มันเป็น 7.1 มาให้ฟังนะ แต่เพลงมัน ลิขสิทธิ์นั้นก็ขออภัยที่ไม่ได้เปิดให้ทุกท่านฟังนะครับ แต่สามารถไปลองซื้อใช้กันดูได้นะครับ มันสุดยอดจริงๆนะครับ แบบใส่ดูหนังนี่คือ เพลินครับ ได้ทั้งวัน งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่ไมค์กันบ้างดีกว่าครับผม นี่ครับ ไมโครโฟนนะครับ สามารถปรับระดับเสียงได้นะครับ ปรับไว้ที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ยิ่งเร่งมันก็ยิ่งดังนะครับ ก็นะครับ แล้วก็ปรับ บูสต์เสียงเพิ่มขึ้นได้นะครับ ซึ่งผมไม่ขอปรับแล้วกัน โอเค ไปที่อัตราตัวอย่างครับ เหมือนเดิมครับผม ครับ ตามนี้ เสียงไอ้นี่ผมไม่เปลี่ยนใช่ไหม <laughs> ผมกลัวเสียง นี่มันเปลี่ยนนะครับ โอเค เราไปที่ Extra Sing FX กันบ้างดีกว่าครับ เราสามารถปรับเสียงกล้องไมโครโฟนได้ครับ ก็จะตามนี้นะครับ ก็มันก็จะ ถ้ายิ่งปรับเยอะนะครับ มันก็จะก้องไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะฟังไม่รู้เรื่อง ปรับต่ำก็ เสียงก้องก็จะค่อยๆน้อยลง ถ้าสูงสุดก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ต่ำสุดก็จะเป็นประมาณนี้ครับ งั้นผมปิดไว้ดีกว่า
และนะครับ
โหมดที่หลายๆคนนะครับ ชอบใช้กันมากเลยนะครับ เรามาเริ่มกันทีละอย่างเลยดีกว่า
นี้นะครับก็จะเป็นเสียงไดโนเสาร์นะครับ เสียงปีศาจนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ
เสียงเป็ด เสียงเป็ดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมก็พูดปั่นได้สวัสดีครับพี่อะไรเงี้ยเอาไปปั่นใน Discord กันได้นะครับ แกล้งเพื่อนแกล้งอะไร
เสียงนี้นะครับ เสียงผู้ชายก็จะทำให้เสียงเราดูทุ้มลงนะครับ เป็น ผู้ชายนะครับ เสียงหล่อเสียงหล่อนะครับ เสียงหล่อขึ้น <laughs> เสียงหล่อครับ เสียงหล่อ
และ <laughs> ก็ได้เป็นเสียงผู้หญิงนะครับ ก็เสียงผู้หญิงก็จะประมาณนี้ครับสำหรับใครที่อยากทำแบบทำอะไรพวกนี้ก็เนี่ยครับ มา
ใช้ได้นะครับ นี่ก็ <laughs> หมดสุดท้ายก็เป็นไมโครโฟน boost นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปผมไม่ขอเปิดแล้วกัน นะครับ ก็นะครับมีเท่านี้นะครับ หูฟังนะครับของทาง Signo นะครับ เป็น driver ที่ผมว่าทำออกมาค่อนข้างดีนะครับ คือส่วนตัวเนี่ยใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ คือดีมากๆครับ แล้วก็นะครับหูฟังนะครับ นุ่มนะครับ ใส่สบายนะครับ ไมค์ก็เสียงชัดเจนนะครับ สามารถ ปรับได้นะครับว่าจะเอาใกล้ปาก เอาใกล้ปาก เอาอะไรสักขนาดไหนนะครับ ปรับได้ตามใจคุณเลยนะครับ และเป็นยังไงบ้างนะครับผมกับการรีวิวเจ้าหูฟัง HP นะครับ 824 นะครับผม Pikker series จากทาง Signo นะครับผม กับที่ตั้งนะครับของมันนะครับ HS 800 นะครับเรียกว่าสุดยอดเลยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ เหมาะแก่การใช้งานนะครับสำหรับ ใครหลายๆคนนะครับ สำหรับใครที่อยากแต่งห้องแนวธีมสีขาวนะครับ แล้ว gaming gear สีชมพูก็เอาไปแต่งได้นะครับ หรือผู้หญิงท่านไหนนะครับ ที่แบบอยากได้ gaming gear นะครับ แบบน่ารักน่ารักนะครับผม นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำครับ คุณภาพดีด้วยสวยด้วยนะครับ ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมใครสนใจสามารถติดต่อทางเพจ Signo ได้เลยนะครับ ผมช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ และเจอกันคลิปหน้าครับผม บาย